พี่น้องครับพาเมืองเถียงปลาครับ เถียงปลาคอเมื่อกี้มันแล่นออก นี่ เมื่อกี้มันแล่นออกนี่ ฟุบไป ตัวซ่อมแขนนี่แหละเมืองลูกมันครับกำลังเบาะ บ่ครับ กำลังเบาะเลยครับ ผมย่างมากเมื่อกี้มัน แล่นออกพุ่งออกไปเลย จากมุมนี้แหละพุ่งวืดออกไป นี่ครับโตมัน ตัวน้อยครับ อันนี้ลูกปลาคอด้วยครับเนี่ยนี่คือลูกปลาคอ มันมี มีปลาจอบที่เขาไม่กินมัน นี่ครับผมเต็มเลย เห็นไหมครับดำๆ สีมันอาจจะสะท้อนจักหน่อย ดำๆนี่ครับ น่าจะเป็น พันโตเลยล่ะเพราะว่าตัวใหญ่เติบแม่มัน พุ่งออกไปอย่างแห้งเลย นี่เบ็ดใส่ไว้ ดีนะบ่กินเบ็ด บ่กินเบ็ดต้องปล่อยแหละครับเพราะว่าบ่ฮู้ครับตอนมาใส่บ่เห็น ลักษณะมันเป็น เป็นเถียงจังซี่อยู่ฝั่ง มันมาไข่ไว้ ห้วยครับผม บริเวณห้วย เถียงมัน แม่นพุ่งออกไปบักอย่างใหญ่เลย